ฮัลโหลโหลโหล โหล test เดี๋ยวเดี๋ยวโหลโหล test test ใกล้ไป โอเคฮัลโหลก็กลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับ mod เสกปืนเวอร์ชั่นใหม่นะฮะแบบ เลือกปืนง่ายเลยนะฮะไม่ต้องแบบกดแบบเลื่อนลงอะไรแบบอ่านชื่อเอานะก็ ดูภาพเลือกเอาเลยนะฮะนะฮะ โอเคส่วนลิงก์ดาวน์โหลดผมจะทิ้งไว้ด้านล่างแล้วกันนะฮะนี่ ส่วนวิธีดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดนี่กดดาวน์โหลดนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้เลยนะ ก็กด start download นะฮะ ก็เซฟไว้หน้าเดสก์ท็อปแล้วกันนะฮะ เซฟไว้หน้าเดสก์ท็อปนะก็กดเซฟนะฮะ พอมันได้ใช่ไหมฮะพอมันได้มันก็ จะเป็น เนี่ยเป็นไฟล์แบบนี้นะฮะอันนี้เอาไว้ออกไป ตัวเสก skin นะฮะ อันนี้ตัวเสกปืนนะฮะนี่ วิธีลงนะฮะก็ คุณต้องมีตัวเกม GTA San Andreas นะฮะก็ ไม่มีแล้วจะลงได้ยังไงนะไปเข้าหน้าตัวเกมมันนะฮะ ก็กดไปที่ QO นะฮะ QO ก็กดไปที่ QO ก็ ลากไฟล์ ไอตัวนี้นะฮะ ก็กดติ๊กถูกนะฮะแล้วก็กดอันบนเลยฮะ อันนี้ก็ได้แล้วใช่ไหมฮะ กลับมานะฮะ ก็มาที่โมเดลนะฮะก็ไปที่โมเดลนะฮะ แล้วก็ไปที่เทคนะฮะไปที่เทค แล้วก็กด อันนี้นะฮะ แค่นี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ เข้าเกมไปดูวิธีใช้กันเลยนะครับผม โอเคก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวขอปรับอมตะเดี๋ยวพวกแก๊งอลิมา อันนู่นะฮะ ส่วนวิธีใช้นะฮะกด H นะฮะกดปุ่ม H แล้วก็เลข 5นะฮะนี่ก็ประมาณนี้เลยนะฮะผมจะเอาดับคาตาน่านะฮะ ดับคาตาน่าแล้วก็Desert นะ Desert Eagle นะฮะแล้วก็ Sawed-Off เอา shotgun เอา shotgun แล้วกันนะฮะ shotgun ก็ MP5 เอา Tec-9 ไม่เอาเดี๋ยว เอา MP5 แล้ว M4 Sniper เอาแม่งให้หมดเลยนะ เก็ตลิงนะฮะเก็ตลิง iPhone iPhone โทรศัพท์ โทรศัพท์แค่นี้นะส่วน วิธีออกล่ะ วิธีออก วิธีออก วิธีออกกดปุ่มไหนวะ เอาเจ๊งแล้ววิธีออกไม่เป็นนะฮะ โอเคก็ เอาโอ้มีอะไรตั้งสองอัน มาต่อเลยนะฮะเอากด H บวก 5ใหม่นะฮะ โอเคเลือก minigun นะฮะโอเคส่วนวิธีออกนะกด enter นะ enter นี่ก็ได้ประมาณนี้เลยนะฮะ ทำไมล่ะครับผม <laughs> ไปมี skill การยิงปืนนะ ตายหาไป นี่ ประมาณนี้เลยนะฮะ เอาตายไปฮะตายไป เดี๋ยวเสกปืน เอาปืน Desert เปลี่ยนบ้างเอาเป็นเนี่ยกด enter ไป เป็นมุมมอง first person นะ นี่ ก็ดูเจ๋งพอสมควรนะ อ้าวทำไมรถระเบิดล่ะ เนี่ย ระเบิดไประเบิดไปเฮ้ย เนี่ย อ้าว เล็งเลยหัวแตกนะ แตกไปเดชอ้าว รถไฟเหยียบนะฮะ โอ้โห โอเค พอ <laughs> เดี๋ยวมึนหัวนะฮะไม่ได้ ก็ประมาณนี้เลยฮะหมดเสกปืนนะฮะ กด H บวก 5นะฮะ ถ่ายรูปไป โอเคสำหรับคลิปนี้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะ ถ้าไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแมวกันด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ